ย้อนเส้นทางรัก สิบเอ็ด ปี ณเดชน์-ญาญ่า จากคู่จิ้นสู่การเป็นคู่จริง ถือเป็นอีกคู่รักดาราที่มีจุดกำเนิดมาจากคู่จิ้นจนกลายเป็นคู่จริง และจบที่คู่ชีวิต เพราะล่าสุดฝ่ายชาย ณเดชน์ คูกิมิยะ ได้ขอญาญ่าอุรัสยาแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนหน้านั้น ณเดชน์ คูกิมิยะ เคยเปิดใจเล่าเรื่องความรักที่มีต่อญาญ่าอุรัสยาว่า ครั้งแรกที่เจอหน้าญาญ่าไม่ได้รู้สึกว่าชอบ เพราะเราไม่กล้าคุย ไม่กล้ามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานมาก รู้สึกว่าเขาเป็นฝรั่ง ไม่รู้ว่าพูดไทยได้ไหม และเราก็ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษด้วย จนกระทั่งได้ทำงานด้วยกัน เล่นละครด้วยกันเรื่องเกมร้ายเกมรัก รู้สึกว่าเขาดูแลเราเหมือนที่เราดูแลเขา ตอนนั้นเขาไม่คิดก็ช่าง แต่เราคิดไปแล้ว เรารู้สึกมีความสำคัญมากขึ้น แล้วเขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก มารยาทดี พูดเพราะ อบอุ่น แคร์คนรอบข้าง วางตัวดี วันสุดท้ายที่ต้องปิดกล้องละครเรื่องนี้ รู้สึกโหยหาผู้หญิงคนนี้เลย กลัวจะไม่ได้เจอหน้าเขาอีก เราจะต้องทำยังไงที่จะได้คุยกับผู้หญิงคนนี้ต่อ จะทำยังไงที่จะสานต่อความสัมพันธ์ที่เราไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนี้แอบมีใจให้ แต่ในใจเราคิดว่าเขาไม่ได้ชอบเรา แต่เราชอบเขาแล้ว ในใจเราชัดเจนกับเขาแล้ว นอกจากนี้ ณเดชน์ยังเผยว่า โมเมนต์ญาญ่าส่งข้อความมาอวยพรวันเกิด ถึงกับกรี๊ดสุดเสียง วิ่งไปหารุ่นพี่ ประหนึ่งว่าตัวเองเป็นแฟนคลับดารา ดีใจมากที่เขาส่งข้อความมาหาเรา